ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันขัตติยา สวัสดิผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นค่ะดิฉันขอพูดถึงประเด็นนะคะองค์ประกอบของคณะกรรมาธิการรับฟังความเห็นและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งถือเป็นกลไกสำคัญที่จะนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะมีเนื้อหาซึ่งสะท้อนความคิดเห็นและความต้องการของประชาชนจริงๆนะคะ ตามโครงสร้างในร่างปัจจุบันค่ะคณะกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นจะมีจำนวนทั้งสิ้นสามสิบห้าคนซึ่งในส่วนนี้ค่ะดิฉันในฐานะกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยได้ขอสงวนความเห็นไว้และเสนอให้แก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา สองห้าหกทับเจ็ด โดยกำหนดให้ในจำนวน สามสิบห้า คนดังกล่าวนั้นต้องประกอบด้วย หนึ่ง ผู้ที่รัฐสภาคัดเลือกจากบัญชีรายชื่อบุคคลที่สมควรได้รับการคัดเลือกตามมาตรา สองห้าหกทับเก้าทับหนึ่ง และมาตรา สองห้าหกทับเก้าทับสอง ที่กรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยได้สงวนความเห็นไว้ให้มีจำนวน ยี่สิบห้า คนค่ะ และสองคือจากการที่รัฐสภาแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อสารมวลชนจำนวน สิบ คน ดิฉันขอพูดถึงส่วนแรกนะคะคือส่วนของ ยี่สิบห้า คนค่ะซึ่งจะมาจากวิธีการที่ให้สสและสวนะคะเข้าชื่อกันประมาณ ยี่สิบแปด คนแล้วเสนอชื่อบุคคลที่สมควรได้รับคัดเลือกเป็นกรรมาธิการรับฟังความเห็น หนึ่ง คนหรือที่เราเรียกว่ายี่สิบแปดหยิบหนึ่งตามมาตรา สองห้าหกทับเก้าทับหนึ่ง เราจะได้จากส่วนนี้มา ยี่สิบห้า คนค่ะ เหตุผลที่ทำไมเราถึงลดสัดส่วนในส่วนนี้ให้เหลือ ยี่สิบห้า คนจาก สามสิบห้า คน แต่ไปเพิ่มผู้เชี่ยวชาญทางด้านสื่อสารมวลชนที่รัฐสภาแต่งตั้ง สิบ คน เพราะอย่างที่ดิฉันได้อภิปรายไปในช่วงเช้านะคะ ถึงข้อกังวลค่ะว่าถ้าเราให้รัฐสภาใช้สูตร ยี่สิบหยิบหนึ่ง ทั้ง สามสิบห้า คนอาจเป็นการเอื้อค่ะให้ฝ่ายเสียงข้างมากในรัฐสภาทั้งสสและสวมีอิทธิพลเหนือการคัดเลือกบุคคลที่จะเข้ามาเป็นกรรมาธิการรับฟังความเห็นอันอาจนำไปสู่ผลทางการเมืองที่ต้องการกำหนดอิทธิพลในการร่างเนื้อหาของรัฐธรรมนูญนะคะและนอกจากนั้นค่ะเกณฑ์ที่กำหนดให้ผู้สมัครต้องมีผู้รับรองถึง หนึ่งร้อย คนที่เมื่อกี้ทั้งทางสวรัชนีกรก็ได้พูดไปนะคะมันยังอาจนำไปสู่การจัดตั้งทางการเมืองโดยกลุ่มหรือพรรคที่มีเครือข่ายหรือมีทรัพยากรอยู่แล้วแล้วก็เป็นการกีดกันประชาชนจำนวนมากที่ต้องการจะมีส่วนร่วมค่ะที่ไม่สามารถหาผู้รับรองได้ครบตามเกณฑ์นะคะก็จะส่งผลให้กระบวนการการมีส่วนร่วมนั้นถูกจำกัดให้อยู่ในมือของกลุ่มการเมืองบางกลุ่มค่ะ และอีก สิบ คนนะคะที่ดิฉันพูดถึงที่จะมาเติมกับ ยี่สิบห้า คนให้เป็น สามสิบห้า คนค่ะ จะมาจากตัวผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อสารมวลชน โดยแบ่งเป็นค่ะ ห้า คนมาจากการเสนอชื่อโดยที่ประชุมคณบดีคณะนิเทศศาสตร์ และวารสารศาสตร์ของสถาบันอุดมศึกษาของรัฐทุกแห่ง และอีก ห้า คนค่ะ จะมาจากการเสนอชื่อโดยสภาวิชาชีพ และสมาคมวิชาชีพสื่อสื่อมวลชนทุกแห่งเพื่อให้ค่ะมีผู้แทนจากทั้งสายวิชาการและสายวิชาชีพในสัดส่วนที่เท่าๆกัน เหตุผลสำคัญของข้อเสนอนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะเราเห็นว่างานสื่อสารมวลชนค่ะ เป็นงานภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับกระบวนการในการรับฟังความเห็น และการมีส่วนร่วมของประชาชนในประเด็นสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายถึงสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญให้ประชาชนเข้าใจการออกแบบพื้นที่ในการที่จะไปรับฟังความเห็น การตั้งคำถามอย่างเหมาะสม การสื่อสารในสถานการณ์ที่มีข้อถกเถียงที่ซับซ้อน หรือแม้แต่การถ่ายทอดข้อมูลที่ยุ่งยาก ให้ประชาชนค่ะสามารถใช้ประกอบการตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล สิ่งเหล่านี้ค่ะล้วนเป็นทักษะที่ผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ในการรับฟังความคิดเห็นในร่างรัฐธรรมนูญนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่ กลุ่มแรงงาน กลุ่มเกษตรกร ผู้สูงอายุ กลุ่มอัตลักษณ์ต่างๆ กลุ่มภาคประชาสังคมนะคะ หรือประชาชนในท้องถิ่นทั่วประเทศซึ่งกลุ่มสื่อมวลชนค่ะ คือผู้ที่คุ้นเคยกับการทำงานที่มีความหลากหลาย แล้วก็มีความเข้าใจในเชิงพื้นที่ เชิงสังคม แล้วก็เชิงวัฒนธรรมอย่างรอบด้าน และหากเสียงของประชาชนค่ะ ได้รับการรวบรวมถ่ายทอด และกลั่นกรองโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อสารมวลชนที่เข้าใจบริบทของสังคมไทย ก็จะยิ่งทำให้ข้อมูลที่จะถูกส่งต่อไปยังกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญนั้นมีความครบถ้วนเป็นระบบ แล้วก็สะท้อนข้อเรียกร้องของประชาชนได้อย่างตรงประเด็นมากขึ้น ดิฉันค่ะจึงเห็นว่าการที่เราจะประสานผู้เชี่ยวชาญจากสายวิชาการ และสายวิชาชีพเป็นสิ่งจำเป็นต่อการทำงานที่รอบด้านโดยฝ่ายวิชาการค่ะจะทำหน้าที่ในการวางกรอบมาตรฐาน และหลักวิชาที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน และเสรีภาพในการที่จะรับข้อมูลข่าวสาร ในขณะที่สื่อมวลชนที่เป็นมืออาชีพนะคะ ก็จะเป็นคนที่นำนำหลักวิชาการเหล่านั้นค่ะไปใช้จริง ผ่านประสบการณ์ในการสื่อสารกับสาธารณะ การออกแบบเครื่องมือในการรับฟังความเห็น และการจัดการข้อมูลนะคะที่มีความละเอียดอ่อนทั้งสองมิติค่ะจะทำงานส่งเสริมกัน และก็ช่วยให้กระบวนการรับฟังความเห็นนั้นมีคุณภาพสูงสุด ดิฉันจึงขอย้ำนะคะว่าการกำหนดให้มีผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อมวลชนอยู่ในองค์ประกอบของกรรมาธิการรับฟังความเห็นจะเป็นหลักประกันสำคัญค่ะว่ากระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้จะตั้งอยู่บนฐานของการรับฟังเสียงของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะหากเราต้องการรัฐธรรมนูญที่สง่างามและเป็นรัฐธรรมนูญที่รู้สึกว่าประชาชนทุกกลุ่มรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของนะคะเราก็ต้องเริ่มจากกระบวนการรับฟังความเห็นที่ตรงเป้าหมายและครอบคลุมที่สุดเท่าที่จะทำได้และด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ค่ะฉันจึงขอใคร่ขอนะคะให้ที่ประชุมพิจารณาถึงข้อสงวนความเห็นที่กรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยได้สงวนความเห็นไว้เพื่อประโยชน์สูงสุดในกระบวนการรับฟังความเห็นในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ